ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังรายการเพื่อสังคมไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เนื่องในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษค่ะ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปี ถือเป็นวันกองทัพเรือ รายการเพื่อสังคมไทยจึงขอเสนอสารคดีพิเศษ เนื่องในวันกองทัพเรือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กล่าวถึงประวัติความเป็นมา บทบาทและภารกิจสำคัญของกองทัพเรือ ขอเชิญทุกท่านรับฟังค่ะ
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราจุฬาลงกรณ์ ปร ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้าเรือหลวง คือเรือรบในราชนาวี ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานชื่อเรือทุกลำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร พระราชทานชื่อ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชแก่เรือฟริเกตสมรรถนะสูง ที่เข้าประจำการที่ผ่านมา เหล่าทหารเรือและพสกนิกรได้มีโอกาสน้อมรำลึก ชื่นชมในพระนามองค์พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งครั้งหนึ่ง รอยพระบาทเคยประทับณหาดบ้านทอนค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสในการตามเสด็จพระราชบิดา เสด็จพระราชดำเนินในการฝึกของทหารนาวิกโยธิน
มีพระราชประสงค์ว่าทหารเรือ ควรมาอยู่ที่นี่จบจนปัจจุบันทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือค่ายจุฬาภรณ์ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบตลอดมาพึงระลึกเสมอว่าการออกไปปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ เต็มไปด้วยอันตราย ความปลอดภัยของกำลังพลพวกเราเป็นหลักนะครับและขอให้ทุกคน ดูแลซึ่งกันและกันให้ทุกคนกลับมาถึงหน่วยนะครับด้วยความปลอดภัยทุกคน
พระราชกรณียกิจ พระราชกิจ พร้อมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ พระฉายาลักษณ์ของทุกพระองค์ คือพระเมตตาที่พระราชทานแก่ทหารเรือทุกนาย ทุกพระองค์ ทรงเป็นมากกว่าภาพที่เรารับรู้และได้เห็น แต่ทรงเป็นขวัญกำลังใจ ทรงเป็นบิดา ทรงเป็นครู และทรงเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของเหล่าทหารเรือ ทหารเรือทุกนาย จึงรัก และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สถิตไว้ ในหัวใจตลอดไป ยึดมั่นระเบียบวินัย
พวกเราต้องระลึกถึง และยึดมั่นใน
วินัยทหารเป็นหนึ่งในหัวใจของการเป็นทหาร
แถว ตรง ชาติ วินัย กล้าหาญ
เราจะไม่พูดปด
ไม่คดโกง ไม่ลักขโมย และจะไม่ยอมให้ ผู้หนึ่งผู้ใด กระทำเช่นนั้น เป็นขาด
เดินหน้าสามสองเครื่อง
แต่การปฏิบัติงานในทะเลของทหารเรือ อาจไม่ใช่ภาพที่คุ้นตา ข้อกำหนดของความเป็นชาวเรือ ที่ผสมผสานกับวินัยทางทหาร ซึ่งมีการฝึกกันอย่างมีแบบแผน คือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ ที่ทหารเรือทุกนายยึดมั่น ในการทำหน้าที่ ด้วยการปฏิบัติงานในทะเล อาจประสบกับธรรมชาติที่รุนแรง แปรปรวนสามารถสร้างความเสียหายได้
ให้ส่องไปจากหัวเรือก่อน
ทหารเรือทุกนาย ต่างได้บทเรียนที่สำคัญยิ่ง และการตั้งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติงาน ด้วยการนำกฎระเบียบข้อบังคับ มาเป็นวินัยในการทำงาน
เป้าเรือมีน้ำตรวจสอบจาก อี เอช เอ็ม เป็นเรือฟริเกตของประเทศแดง
แฟดแฟดแฟดตรวจพบอาวุธปล่อยนำวิถีข้าศึกหมายเลขเจ็ดศูนย์สี่หกระยะสามสิบไมล์มีทิศทางเข้าหาขบวนเรือ
ต่อตีเป้าอาวุธปล่อยนำวิถีข้าศึกด้วย อี เอส เอส เอ็ม จำนวนหนึ่งลูก
กล่าวได้ว่า ความภูมิใจของพี่น้องประชาชน ที่มีต่อกองทัพเรือ คือการที่ได้เห็นทหารเรือ ยึดมั่นในการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อประเทศชาติและประชาชน นอกจากการมีอัตลักษณ์ที่ดีมาอย่างยาวนาน อันเป็นภาพจำ ต่อเหล่าทหารเรือ วันนี้ บทบาทและหน้าที่ของทหารเรือเหล่านั้น ยังไม่ได้จางหายไปแต่อย่างใด และคำมั่น ที่เป็นดังสัญญาของเหล่าลูกนาวีที่ให้ไว้กับประเทศชาติและประชาชน ยังคงดังชัดเจนอยู่ในใจของทหารเรือทุกนาย ความภูมิใจ ของเหล่าราชนาวี คือ ความทุ่มเท ในการทำหน้าที่ ที่ทหารเรือทุกนาย ต่างสำนึก และเต็มใจ ที่จะทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจ หัวใจ ที่มีชาติและประชาชนตลอดไป อธิปไตยและความมั่นคง รวมทั้งผลประโยชน์ของชาติทางทะเลของไทย มีส่วนสำคัญ ที่ทำให้ไทย สามารถพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่อง เส้นทางการขนส่งทางทะเลที่เชื่อมต่อทุกสายการเดินเรือของโลก ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ที่นำมาหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ และส่งออกทำรายได้ ทะเลและเกาะต่างๆของไทย คือแหล่งท่องเที่ยวลำดับต้นๆของโลก ที่สร้างรายได้เป็นจำนวนมหาศาล เหล่านี้ คือประโยชน์ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ผลประโยชน์เหล่านี้ได้มาด้วยความเป็นอาณาเขต หรือสิทธิทางทะเล เช่นเดียวกับผืนแผ่นดินของไทย ที่เรียกได้ว่า คือแผ่นดินสีคราม ความไม่ชัดเจนในพื้นที่ทางทะเล ที่เกิดการอ้างสิทธิ์ อาจนำมาซึ่งข้อขัดแย้ง จนนำไปสู่การใช้กำลังทางทหาร ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หากเกิดข้อขัดแย้งรุนแรงของชาติคู่กรณี จนมีผลกระทบต่อการเข้าออกทางทะเลของไทย
สุดท้ายนี้ด้วยหน้าที่ของกองทัพเรือ ทั้งการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งการรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเล และรักษาผลประโยชน์ของชาติ กระผมขอกล่าวแทนในนามกำลังพลกองทัพเรือทุกนายว่า พวกเราจะตั้งใจ ทุ่มเท และมุ่งมั่นทำหน้าที่นี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ทะเลไทยมีความปลอดภัยและความมั่นคง และประชาชนชาวไทยที่ทำกิจกรรมทุกประเภทที่เกี่ยวเนื่องกับทะเลได้รับความปลอดภัย อันจะนำมาซึ่งศักดิ์ศรี เกียรติภูมิ และความภูมิใจของประชาชนชาวไทยที่จะมีต่อกองทัพเรือสืบไปครับ
ทหารเรือทุกนาย จะพร้อมใจกัน ตั้งใจ ทำหน้าที่ ไปสู่เป้าหมายในการ เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นระเบียบวินัย ประชาชนภูมิใจ ทะเลไทยมั่นคง ด้วย จิตวิญญาณแห่งราชนาวีไทย ด้วยหัวใจที่มั่นคง ที่ขอมอบให้ตลอดไป
และนอกจากนั้นนะคะในโอกาสนี้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือยังได้กล่าวคำปราศัยเนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวถึงภารกิจและผลการปฏิบัติงานที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาขอเชิญทุกท่านรับฟังค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนในเรือ ณ พระราชวังเดิมธนบุรี และได้พระราชทานพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนความว่า วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราจุฬาลงกรณ์ ปร ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปภายหน้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ กองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันมหามงคลนี้เป็นวันกองทัพเรือ และนับเป็นจุดเริ่มต้นของการทหารเรือไทยตามแบบอารยประเทศ ซึ่งได้มีการพัฒนาและเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างรากฐานที่มั่นคง ด้วยการขับเคลื่อนนโยบายกองทัพเรือ มุ่งสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลที่มีบทบาทนำในภูมิภาค และเป็นเลิศในการบริหารจัดการ ตราบจนปัจจุบันเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี ในโอกาสวันกองทัพเรือ ผมจึงขอนำผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพเรือ ในการพิทักษ์รักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปฏิบัติภารกิจ การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รวมถึงการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชน มาให้ทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพเรือได้ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์กองทัพเรือได้ปฏิบัติงานในการถวายอารักขาและถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความกินดีอยู่ดีและมีจิตใจที่เสียสละเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริสนองพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดรวมถึงสร้างการตระหนักรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสต่างๆในด้านการปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศการรักษาความมั่นคงและรักษาผลประโยชน์ของชาติกองทัพเรือได้เตรียมกำลังในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อดำรงความพร้อมรบถือเป็นภารกิจหลักของกองทัพเรือซึ่งเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงของประเทศซึ่งกองทัพเรือได้จัดให้มีการฝึกเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านขององค์บุคคลองค์วัตถุและองค์ยุทธวิธีอย่างต่อเนื่องทั้งการฝึกในระดับกองทัพเรือเพื่อเป็นการบูรณาการการพัฒนาความพร้อมของหน่วยต่างๆในกองทัพเรืออันจะนำไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์และสอดคล้องกับแนวความคิดในการฝึกว่ารบอย่างไรฝึกอย่างนั้น โดยในปีที่ผ่านมาได้จัดให้มีการฝึกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลโดยการบูรณาการการปฏิบัติกับศรชลหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆรวมถึงจัดให้มีการฝึกร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านการฝึกร่วมผสมกับมิตรประเทศรวมทั้งได้เสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมิตรประเทศตามกลไกความร่วมมืออาเซียนและกลไกความร่วมมือทั้งในลักษณะทวิภาคีและพหุภาคีกับประเทศต่างๆในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นกองทัพเรือได้จัดวางกำลังทางทะเลครอบคลุมทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันรวมทั้งจัดวางกำลังทางบกตามแนวชายแดนทางบกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดและจัดวางกำลังทางเรือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดลำแม่น้ำโขงด้วยการลาดตระเวนเฝ้าตรวจป้องกันและยับยั้งภัยคุกคามที่จะมีผลกระทบต่ออธิปไตยความมั่นคงผลประโยชน์ของชาติชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยตลอดปีที่ผ่านมาสามารถปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทั้งการจับกลุ่มเรือประมงต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนในทะเลการค้ามนุษย์และแรงงานผิดกฎหมายการลักลอบขนยาเสพติดและสิ่งของหนีภาษีโดยสามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดและยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากในด้านการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจอันสำคัญยิ่งกองทัพเรือได้มุ่งมั่นทุ่มเทด้วยการระดมสรรพกำลังเข้าแก้ไขสถานการณ์ทั้งในยามปกติเมื่อมีผู้ประสบภัยในทะเลที่การเดินทางเข้าถึงเป็นไปด้วยความยากลำบากกองทัพเรือได้จัดกำลังทางเรืออากาศยานเข้าพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และในยามเกิดภัยพิบัติทั้งภัยแล้งและอุทกภัยกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือในพื้นที่ต่างๆที่กองทัพเรือรับผิดชอบเฝ้าติดตามสถานการณ์พร้อมทั้งจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทันทีที่เกิดเหตุจนเข้าสู่สภาวะปกตินอกจากนั้นกองทัพเรือได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันกองทัพเรือขึ้นเพื่อทำหน้าที่อำนวยการกำกับการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนในการดำเนินการขจัดคราบน้ำมันตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุจนสถานการณ์คลี่คลายอาทิเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงสู่ท้องทะเลในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีการให้ความช่วยเหลือเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีน้ำมันดิบ สี่แสน บาร์เรลอยู่ระหว่างประสบอุบัติเหตุน้ำเข้าตัวเรือซึ่งหากเกิดความเสียหายถึงขั้นน้ำมันรั่วไหลลงสู่ท้องทะเลจะนำมาซึ่งความเสียหายต่อระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอย่างประมาณค่ามิได้ ด้านการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ กองทัพเรือได้กำหนดให้มีการส่งเสริมระบบงานวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมทางการทหารของกองทัพเรือ และรัฐวิสาหกิจในการกำกับดูแลให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยนำผลการวิจัยเข้าสู่กระบวนการผลิตไว้ใช้ในราชการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม ในการส่งเสริมกิจการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อันจะนำไปสู่ความมั่นคง ทั้งทางทรัพยากรธรรมชาติ และสังคมอย่างยั่งยืน เกิดการพึ่งพาตนเองด้านการวิจัย รวมถึงช่วยลดการนำเข้า หรือการใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศที่มีต้นทุนสูง เพิ่มมูลค่าของผลงานวิจัย และสามารถพัฒนาต่อยอดต่อไปในอนาคตได้
สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผมได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน พร้อมทั้งแนวทางการปฏิบัติงานของกำลังพลกองทัพเรือไว้ เจ็ด ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง จะปกป้องและรักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง จะนำนโยบายรัฐบาลและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม สาม จะกวดขันระเบียบวินัยกำลังพลให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับอย่างจริงจัง สี่ จะดูแลสิทธิประโยชน์สวัสดิการกำลังพลทุกระดับ เพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่จะร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า จะดูแลความมั่นคงทางทะเลช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย และนำยุทโธปกรณ์มาสนับสนุนรัฐบาล เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เจริญรุ่งเรือง หก จะทำให้กองทัพเรือเป็นหน่วยงานที่ประชาชนชาวไทยเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ และสุดท้ายจะเป็นหน่วยงานความมั่นคง และหน่วยงานรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ทะเลไทยปลอดภัยและมีความมั่นคง พร้อมกำหนดคำขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า เทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นระเบียบวินัย ประชาชนภูมิใจ ทะเลไทยมั่นคง ภายใต้การบริหารที่จะเป็นการปฏิบัติอย่างจริงจังว่า Fit for the Future เพื่อนำไปสู่การเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจตลอดไป
และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาและบทบาทหน้าที่สำคัญที่กองทัพเรือได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประเทศชาติ สร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยมาโดยตลอด และก็จะยังคงอยู่คู่กับกองทัพไทยตลอดไป สำหรับในวันนี้รายการเพื่อสังคมไทยก็หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน